รวมตัวสายเหลืองกันหน่อย ก็ในระหว่างที่พวกเราเนี่ยนำน้องกบมาอื้อเราก็จะพิสูจน์ด้วยการนำเต่ามาก่อกวนนี่รู้สึกว่าแต่ละตัวจะวงแตกกันไปหมดแต่ว่าเจ้าตือนี่ไม่สนเลยนะครับผมประจันหน้าท้าสู้กับเต่าไปเลยทีเดียวนี่เป็นไงโชว์สเต็ปเอาพุงไปชนเต่าหนึ่งที่น้องเต่าต้องหันหลังตามมาดูเลยทีเดียวว่าโอ้ยไอ้กบตัวนี้มันคิดอะไรของมันอยู่วะโชว์สเต็ปกระโดดไปกระโดดมารอบๆหลังจากนั้นก็กระโดดออกมึงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะตือฮะมานี่เลยมานี่เลยก่อกวนนักใช่ไหมขี่เต่าซะเลยนี่เป็นไงทุกคนอุ้ยโคตรเท่อะครับผมหลังจากนี้คงจะไม่ดื้อแน่แน่แน่อุ้ยท่าอะไรของมันเนี่ย <laughs> เป็นสเต็ปของตือแล้วเนาะปึ๊บปึ๊บเป็นไงยังดื้อไม่หยุดยังดื้อไม่หยุดเอาจะไปไฟกับพี่เต่าเขาซะแล้วตือรู้สึกว่าพี่เต่าจะเอื้อมละอากับกบตัวนี้ซะเหลือเกินปาไปหาพี่ชายนายดีกว่านะพี่ชายนายมารับแล้วนะครับนั่นไงโอ้โหตอนพี่เต่ามาเล่นด้วยรู้สึกว่าเขินไม่ยอมอึผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับผมนึกว่าปุ๋ยคอกโอ้โหเต็มเลยโอ้โหเจ้าตือน้อยน่ากินมากๆเลยเพื่อนๆขอชิมสักคำดูดิอ้ำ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 นี่เล่นอะไรของมึงเนี่ยคือต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่ากบระดับเจ้าตือเนี่ยบอกไว้เลยว่าตือจะมาปราบยื่นโอเพราะอะไรนะเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันนี่คือสภาพของเจ้าตือนะครับผมเมื่อ9 เดือนก่อนเจ้าตือเนี่ยตือในตอนนี้นะครับอายุเพียงแค่11 เดือนเองโอ้ย11 เดือนโอ้โหใหญ่กว่ายื่นโออีกนะครับยื่นโออายุ1 ปีเนี่ยยังตัวไม่ใหญ่เท่านี้เลยและนี่ก็คือสภาพของยื่นโอตอนอายุ2 ปีโอ้ย เพื่อนๆคิดว่าในอนาคตเนี่ยเจ้าตือมันจะตัวใหญ่กว่ายื่นโอหรือว่าเจ้ายื่นโอเนี่ยจะใหญ่นำหน้าตือไปเรื่อยๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับ บางเอ้าเจ้าตือเอ้ยตือกินดิ ตือเอาระวังระวังสวบกันเองนะลูกพี่นะเอา มาดูกันนะครับว่าระวังเบียดอ่างกับตือโอ้ยตือเอา ระวังเบียดอ่างกับตือโอ้ยตือเอาเฮ้ยทำไมอ่ะตือ <laughs> อุ้ยอ่างชู่ชู่อ่างชู่ชู่ไล่สวบมาตั้งไกลแล้วมาเจอกับจิปงเอาใครจะได้ไปนะครับผมแมลงสาบทั้ง3ตัวนี้จะตกเป็นของใครของใครกันนะอ้าวสวบกันเอง <laughs> จุ๊บปากกันเองเลย <laughs> เอาแล้วอุ้ยจิโปม อ่างอุ้ยนี่อ่างไล่ตัวนี้อ่างปึ๊บปึ๊บอุ้ยจะเป็นของ กับอ่างนะโอ้โหยกระโดดนี่อ่างชนพุงอ่างชนพุงมาเลยเอาลุมลุมลุมเฮ้ยผู้ชายสองตัวเนี่ยไอ้ห้าวกับไอ้ตือลุมเบียดอ่างว่ะทุกคนนั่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 นเฮ้ยนายจะมาลุมผู้หญิงไม่ได้นะนี่อุ้ยแพ้เป็นไง แข่งชนพุงแพ้เบียดอ่างอะตือถอยเลยเมื่อกี้ ไอ้ห้าวมึงจะถอยไหมฮะนี่อ่างชนพุงชนพุงชนพุงชนมันออกไปเอาพุงชนมันออกไป เป็นไง เบียดอ่างชนะนี่เอาห้าวไม่ยอมตือก็ไม่ยอมโอ้ยโอ้ยโอ้ย กบชนพุงทุกคน <laughs> โอ้ยห้าวยังไม่ยอมอีกตัวมึงแค่นั้นนะห้าวมึงจะประเกาแล้วกับเบียดอ่างน่ะ เบียดอ่างเอาพุงอัดปากมันนี่ โอ้ย ทำไมมันน่ารักจังเลยวะ กบชนพุงอ่ะเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเอาพุงชนกัน <laughs> เฮ้ย นิ่งไปแล้วแข่งกันต่อดีลูกพี่กำลังเอ็นดูเลยเอา นี่เป็นไงจิโป